ซึ่งอยู่ในเขตตำบลกรอกสมบูรณ์ของเรานี่เองนะฮะเป็นลูกหลานของ น้องๆพี่น้องชาวตำบลกรอกสมบูรณ์นะครับอยู่ที่หมู่3ตำบลกรอกสมบูรณ์ของเรานั่นเองนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะฮะในโอกาสต่อไปที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับพี่น้อง
ภาพโดยนิตยสารเอ็กตรีมครับของน้องบอยนะครับ แล้วก็ด้านบนด้วยบันทึกวิดีโอด้วย
ครับก็บัดนี้ก็คงจะได้ นี้นะฮะซึ่งเป็นการแข่งขัน
แข่งกันกี่รอบอ่ะ ที่ตาลงชัย
ตรงกลางนี้ ตรงกลาง
กี่คันอ่ะ กี่คันอ่ะ 3 4 คันมั้ย
6 0 4 หมายเลข
เด็ก
สนามมาแล้ว เครื่องร้อนเช้าอ่ะโอ้โห
<laughs>
มันไม่ยกมันจะไล่เขาทันหรือเปล่า
<laughs>